ศาลปกครองสงขลาจำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งในจ่ายต่อศาลอุทธรณ์ ก็เป็นค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้หน้าที่สาม หน้าที่สี่ หน้าที่สี่ก็จะเป็นเรื่องผลการประมูลทั้งหมดหกหน้านะครับท่าน
มี
เสนอราคาสู้ในเรื่องของการประมูลเงินอากรรังรังนกอีแอ่น
เอ่อผมผมเรียนอย่างนี้นะเอ่อ ไอ้นี่ที่เป็นข้อเสนอของเขาเนี่ยผมคิดว่าประการที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาต้องเอา เอาประโยชน์ของเขาเข้าข้างเขาก่อนนะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักการผมว่าต้องดูข้อเท็จจริง เป็นหลักอันนี้เขาก็มีสิทธิ์เสนอแต่ว่าให้เราช่วยช่วยดูพิจารณาในเรื่องของข้อเท็จจริงเพราะว่ามันมีมันมี wording อยู่ว่าที่ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยที่ฝ่ายเลขาพูดว่าเอ่อ กี่ปีนะห้าถึงเจ็ดหรือเจ็ดถึงสิบ อย่างน้อยเจ็ดถึงสิบใช่ไหมเมื่อกี้
ข้อข้อเสนอเขาเจ็ดถึงสิบปีครับเจ็ดถึงสิบปีครับผม
เจ็ดถึงสิบปี
ไปอีกสี่ห้าวันรอบสองโดนนะ แต่ถ้าประมูลได้เอารอบรอบสามนั่นแสดงว่า
นกที่จะมา รุ่นต่อไปเนี่ยมันก็จะจะหายไป นะครับ แต่ในส่วนของถ้าสมมติว่าสัญญาเราขยายเป็นเจ็ด
นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เราได้ ควบคุมในการดูแลนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อย่างเข้มข้น นะครับ ทีนี้ในเรื่องของ
ไปเทียบเอาค่าเฉลี่ยมา มันก็พอพอค่าเฉลี่ยปุ๊บก็ไม่ไม่เท่ากับจำนวนกิโลที่ที่เขาแจ้งมาอีกต่ำกว่าอีกก็เป็นค่าเฉลี่ยใช่ไหมเพราะงั้นอาจจะบอกว่าจะเอาค่าก็เป็นราคาค่าเฉลี่ยอีก เพราะฉะนั้นถ้าเรามองหลักการเหตุผลแล้ว
เสนอมาสองล้านห้าราคากลางของเราสิบสามล้านห้าแต่เสนอมาสองล้านห้า มันเท่ากับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เพราะงั้น ถ้าเรารู้เรื่องจริงๆเนี่ย เราเรามีวิธีแต่เราต้องรู้จริงว่า รังนกที่เก็บได้เราเก็บได้เท่าไหร่ แล้วเรามาประเมิน แล้วเราหามาหาวิธี ไม่งั้นแล้วเราจะเราจะเป็นเบี้ยล่างของผู้สัมปทานตลอด นะครับ เอ่อ อาจจะ วิธีการประมูลเนี่ย เราไม่มีทางบีบเขาได้ เราเท่าแต่นอนให้เขาบีบเราอย่างเดียว เพราะงั้นเราต้องดูว่าจริงๆแล้วของเรามีเท่าไหร่ ตัวเลขจริงๆเลยเอาของเอาคนที่รู้มาถ้าตัวเลขมันห่างเยอะๆอย่างนี้เนี่ย เขาไม่กล้าหรอก เราบีบเขาได้แล้วก็เรื่องสเปคที่จะมามีมันมีศักยภาพศักยภาพพอศักยภาพพอที่จะมาประมูลแล้วก็ไม่ไม่ไม่เสียหายถ้าเสียหายก็ ก็วิธีจัดการที่จะคุ้มทำยังไง เพื่อคานอำนาจไม่งั้นเราจะตกเป็นเบี้ยล่างของผู้สัมปทานตลอด ขอบคุณครับท่าน
เป็นคณะกรรมการมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ เอ่อเมื่อก่อนของอำเภอสิเกานะครับ ก็มีตำบลบ่อหินและก็ตำบลไม้กวาด ไม่มีคนประ